นับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์โพชงจริงๆของเรานะครับ ซึ่งเขามีอาการปวดหัวปวดตามตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยดีกว่า สวัสดีครับคุณลุงครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้คุณลุงแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ผมชื่อประสิทธิ์ทองสุขครับ
คุณลุงประสิทธิ์มีอาการปวดหัวปวดตามตัวใช่ไหมครับ
มันปวดหัว
ครับ
ปวดหัวนี่เส้นผมนี่แตะไม่ได้ ไม่ไม่ต้องจับเลย แค่แตะก็เจ็บแล้ว พูดอะไรก็ไม่ได้
พูดไม่ได้ด้วย
ถ้าพูดมันก็เจ็บ
ครับ
เราอ้าปากพูดมันก็เจ็บเนี่ย ไปหาหมอโรงพยาบาล
ครับ
หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่าเป็นไมเกรน
อ่ะครับ
ก็ถามว่า ถ้าปวดแล้วอะเส้นผมจับได้ไหม
ครับ
ถามเขาเลย
อ่าฮะ
เขาบอกว่าจับได้ แต่ผมเป็นอะเส้นผมเนี่ยแค่มือแตะงี้มันเจ็บมันปวดหมด
อ่า
พูดก็ยังเจ็บ เส้นผมหัวนะ
มีอาการอะไรอื่นๆแทรกซ้อนอีกไหมครับ
เนี่ยบนหลัง
ปวดหลังด้วย
บนหลัง นอนผ้านวมเนี่ยไม่ต้องนอนเลย
ทำไมครับ
ปวดสามคืนต้องพยุงมันขึ้น
ตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วท้อแล้ว
พอแล้ว
คือมันเจ็บมากใช่ไหม
มันไปไม่ไหวแล้วอ่ะถ้าเผลอเป็นอัมพฤกษ์พาตเดินไม่ได้ตายเลยทีนี้
อืม
หนักเลย
เนาะ
แม่บ้านก็จะหนัก
อ่าใช่
มาต้องพยุงไปนู่นไปนี่ โอ้โห
เออ
ก็คิดอย่างเดียวว่าถ้าไปทำอะไรไม่ได้ก็ไปเถอะ
อาการปวดที่คุณลุงเป็นอยู่นะครับ เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ห้าหกปีเนี่ย
ห้าหกปีมาแล้วนะครับเริ่มปวดหัวเริ่ม
ห้าหกปี แต่ก็แต่ก็ไปฉีดยาเลยถ้าเรามันลงมันมันไปฉีดไปไม่ได้เลย ไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วมียาอะไรมาให้ทานไหมครับ
เขามียามาให้ห้าชุด
ปัจจุบันกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วทำไมถึงกลับมาทำงานได้ฮะ หลังจากที่เมื่อก่อนเนี่ยลุกทำงานไม่ได้เลย
ตัดสินใจลงโพชง
อ่าฮะ
นะสั่งเลย กินกลางวันเลยสามเวลาว่างั้นเถอะ
วันละสามเวลาเลย
วันละสามเวลาเลยก่อนอาหาร
อืม
ปัจจุบันนี้ก็หัวก็ไม่เจ็บ
ครับ
ปวดก็ไม่ปวด
ไม่ปวดแล้ว
ร่างกายก็นอนที่นุ่มก็ได้
ก็มากินก็อาการดีขึ้นทุกวันนี้ หัวก็ไม่ปวด หลังก็ไม่ปวด ผมก็ไม่เจ็บ
วันนี้คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างที่ตัวเองเนี่ยกลับมาแข็งแรงเป็นปกติแล้ว
ทานโพชงแล้วก็สบายใจแล้ว
สบายใจแล้วรู้สึกดี
เงินทองก็ได้มา
อืม
ในเจียมตัวในครอบครัว
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณลุงมากเลยที่ยอมสละเวลามาพูดคุยกับเราขอบพระคุณมากเลยครับ
หากคุณเป็นอีกคนที่ต้องการห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือด ปวดข้อ ปวดเข่า ภูมิแพ้ อัมพฤกษ์อัมพาต โรคต่างๆ เหล่านี้พร้อมจะฆ่าชีวิตคุณได้ทุกเมื่อ กันไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เพียงแค่คุณวางใจให้โพชง ดูแลสุขภาพของคุณ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพโพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดจากพืชชาติ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบจากสมุนไพรถึง สามสิบสอง ชนิด เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ปลอดภัยได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยา เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง